สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพรพรรณ พรหมโยธา ขอเสนอผลงานการวิจัยเรื่อง การพัฒนาความเข้าใจเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ด้วยการจำลองสถานการณ์จริง ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาความเข้าใจ เปรียบเทียบจากผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี 2. เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ต่อการจัดกระบวนการเรียนการสอน ด้วยการจำลองสถานการณ์จริง เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ กรอบแนวคิดในการวิจัยนะคะ ผู้วิจัยได้กำหนดแนวคิดในการวิจัยดังนี้ค่ะ ตัวแปรอิสระ การจัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยการจำลองสถานการณ์จริง ตัวแปรตามนะคะคือ ผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้นค่ะ สมมติฐานการวิจัย 1. ผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ผลการเรียนรู้หลังเรียนโดยใช้การจำลองสถานการณ์จริง เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มสูงกว่าก่อนเรียนค่ะ 2. ความพึงพอใจต่อการจัดกระบวนการเรียนการสอน ด้วยการจำลองสถานการณ์จริง เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ของสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ภาพรวมความพึงพอใจอยู่ในระดับมากค่ะ ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรที่ศึกษาทั้งหมดคือ นักเรียนสาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวน 161 คนค่ะ กลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้นะคะ ได้แก่ นักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่2/2 ห้อง AC 2/2 นะคะ สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี ที่มีเรียนวิชาการบัญชีภาษีเงินได้นิติบุคคลค่ะ ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2563 จำนวนทั้งหมด 22 คน ได้มาจากการเลือกแบบเจาะจงค่ะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล ตารางที่ 1 การเปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ จากตารางนะคะจะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนได้รับการพัฒนาความเข้าใจ เปรียบเทียบจากผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ด้วยการจำลองสถานการณ์จริงสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี มีค่าเฉลี่ยก่อนสอนเท่ากับ 4.23 ค่ะ และหลังสอนเท่ากับ 7.32 นะคะ มีคะแนนพัฒนาการที่วัดจากค่าเฉลี่ยการเปลี่ยนแปลงเท่ากับ 0ขออภัยค่ะ 3.09 แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับภาษีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานการวิจัยอย่างมีนัยสำคัญ 0.05 ตรงตามสมมติฐานข้อที่ 1 ค่ะ ตารางที่ 2 นะคะ ผลการวิเคราะห์ข้อมูล เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ต่อการจัดกระบวนการเรียนการสอน ด้วยการจำลองสถานการณ์จริง เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีค่ะ มีผลวิเคราะห์ดังนี้ ความพึงพอใจในภาพรวมนะคะ ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 4.11 ค่ะ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะอยู่ที่ 0.63 แล้วก็ระดับความพอใจนะคะอยู่ในระดับมากค่ะ สรุปนะคะ 1. จะเห็นได้ว่าค่าเฉลี่ยของนักเรียนนะคะ ได้รับการพัฒนาความเข้าใจ เปรียบเทียบผลการเรียนรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่ม ด้วยการจำลองสถานการณ์จริงสำหรับนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาวิชาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยีนะคะ มีคะแนนค่าเฉลี่ยหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน แสดงว่านักเรียนมีความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานการวิจัยอย่างมีนัยสำคัญ 0.05 ตรงตามสมมติฐานข้อที่ 1 ค่ะ 2. ความพึงพอใจต่อการเรียนโดยการจัดกระบวนการเรียนการสอนด้วยการจำลองสถานการณ์จริง ของนักเรียนระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 2 ห้อง AC 2/2 สาขาการบัญชี วิทยาลัยเทคโนโลยีฐานเทคโนโลยี นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับภาพรวมอยู่ระดับมากค่ะ เมื่อพิจารณาในรายละเอียดพบว่านักเรียนมีความพึงพอใจอยู่ในระดับมากทุกด้าน ตรงตามสมมติฐานข้อที่ 2 ค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ 1. ควรทำการศึกษาพัฒนาจำลองสถานการณ์ในเรื่องอื่น ๆ ที่มีเนื้อหาการเรียนรู้ที่ต้องให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นนะคะ 2. ควรศึกษาเปรียบเทียบความก้าวหน้าในด้านภาษีมูลค่าเพิ่มของนักศึกษาในทุกภาคเรียนค่ะ 3. ควรมีการศึกษาความคิดเห็นของครูผู้สอนนะคะ และผู้บริหารของสถานศึกษาเกี่ยวกับปัญหาในความรู้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มของนักศึกษาค่ะ ค่ะ ก็ขอจบการเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ